ซุปไก่สกัด โรคไตควรเลี่ยง ฟังโปรบีเลยค่ะ วันนี้เนี่ยโปรบีเนี่ยนะคะ มีคำนี้ขึ้นมาเลยนะ เขาบอกว่ารักญาติผู้ใหญ่ไม่ต้องซื้อซุปไก่ไปฝาก โอ้ เพราะว่าเนื่องจากมีคุณหมอท่านหนึ่งนะ ท่านเกริ่นขึ้นมาเรื่องว่าผู้ป่วยโรคไตเนี่ยไม่ควรจะทานซุปไก่สกัดนั่นเองนะคะ เรื่องของเรื่องคือท่านกลับไปเยี่ยมคุณตานะคะ เขาบอกว่าคุณตาเนี่ยนะคะอายุ แปดสิบห้า ท่านก็แข็งแรงประมาณนึงนะสำหรับผู้ที่อายุ แปดสิบห้า แต่ท่านมีโรคประจำตัวเนี่ยมายาวนานก็คือมีเรื่องเบาหวาน มีเรื่องความดัน แล้วก็มีเรื่องเกาต์ด้วยนะคะ นี่คือโรคประจำตัวที่คุณตาเนี่ยต้องดูแลทานยานะคะ แต่ปรากฏว่านะคุณหมอท่านนี้เนี่ยไม่ได้มาพบคุณตาเนี่ยประมาณ สี่ เดือนได้ มาคราวนี้นะคะ ก็สงสัยว่าทำไมขาของคุณตาเนี่ยถึงมีสีคล้ำดำ แล้วก็ดูบวมๆด้วยนะคะ ในขณะที่ปัสสาวะนะ เวลาคุณตาเข้าห้องน้ำนะก็ปัสสาวะมีกลิ่นฉุนรุนแรงมาก ก็เลยไปขอดูตรวจเรื่องเลือดนะคะ พาคุณตาไปตรวจเลือด ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณตานะคะ ซึ่ง ล่าสุดนะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเมื่อสี่เดือนที่แล้วที่คุณหมอดูแลเนี่ยนะ คุณหมอเคยมาหาคุณตาเนี่ย ค่าของเสียของไตนะคะ เขาเรียกค่าครีเอตินีนนะคะ ค่าครีเอตินีนของคุณตาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอยู่แค่ หนึ่งจุดสาม แต่มาคราวนี้เนี่ยนะคะ ขึ้นเป็น สองจุดศูนย์ แล้ว คือค่าของเสียมันเพิ่มขึ้น และค่าการทำงานของไตนะคะ จากเดิมที่ไตเคยทำงาน สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ยทำงานเหลือแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว คือทำงานลดน้อยลงไปมาก ในระยะเวลา สี่ เดือนคุณหมอตกใจมาก ปรากฏว่าก็ได้สืบนะคะ สืบถามพูดคุยกับคุณตา แล้วก็ผู้คนรอบข้างนะคะ ได้ความว่าคุณตาเนี่ยทานซุปไก่สกัดมาทุกวันเลย แล้วก็ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังทุกวันด้วย แล้วก็ทานยาชุดแก้ปวดเอง แล้วก็คุณตาชอบทานข้าวกับปลาเค็มค่ะ คุณหมอก็บอกเลยนะ ในฐานะเป็นหมอนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ไตวายได้ทั้งสิ้นเลย คุณหมอเขาย้ำเตือนมาอย่างนี้นะคะ บีก็เลยแคปหน้าจอที่คุณหมอเขาเขียนไว้ใน Facebook มาบอกเลยนะคะ บอกว่านี่คือสิ่งที่ขอเตือนลูกหลานและผู้สูงวัยทุกคน คนแก่ทุกคนเนี่ยไตจะเสื่อมตามธรรมชาติ แต่ว่าถ้าเกิดมีโรคเสื่อมประจำตัวเบาหวานความดันเกาต์ไขมันอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะไตยิ่งแย่กว่าเดิม ข้อหนึ่งก็คืออาหารเสริมทุกชนิดนะ โดยเฉพาะวิตามินรวม ซุปไก่สมุนไพรโสมถังเช่า ของเค็ม ยาทุกตัว โดยเฉพาะยาแก้ปวดและยาแก้อักเสบ ทำร้ายไตได้เสมอ ถ้าไม่จำเป็นก็ให้หลีกเลี่ยง คราวนี้คุณหมอบอกเลยเวลาไปเยี่ยมคนสูงวัยและมีหลายโรค ไม่ควรเอาซุปไก่ เอา อาหารเสริมต่างๆไปเยี่ยมเพราะอาจจะฆ่าเขาทางอ้อมได้ คุณหมอเขียนเตือนอย่างนี้เลยนะคะ ก็ถ้าไงเนี่ยญาติผู้ใหญ่ของท่านนะคะ ของคนที่คุณรักนะสอบถามหน่อยก็ดีนะคะ ว่าท่านป่วยเนี่ยเป็นโรคไตหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นโรคไตเนี่ยทานไม่ได้เลยนะคะ ถ้าจะซื้อซุปไก่ไป จะซื้ออะไรไปฝากญาติผู้ใหญ่ก็อย่าลืมคิดนิดนึง คุณหมอเขาบอกว่าขอให้รักและกตัญญูแบบมีความรู้ อย่าใช้ความหวังดีเพียงอย่างเดียว เพราะมันอันตรายมากค่ะ ก็สามารถ add ไลน์ ไอ ดี นะคะ at sign gelhappy หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไลน์ของโปรบีนะ แล้วก็โปรบีก็จะให้คำแนะนำคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องอาหารดูแลผู้ป่วยโรคไตที่อยากจะชะลอไม่อยากจะฟอกไตนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้บี แล้วก็ Subscribe YouTube ให้บีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย